คุณร้อยกว่าเพื่อนโอ้โหโอ้ โอ้ คุณไอ้ยาได้กล้องไม่ได้ใจแหกอ่ะ มันว้าวเด้อ นะลงโมลอยลง เนี่ยเธอเรียนปลื้มมั้งไงปูนแก้วแกเธอแกใจแกขึ้นไม่จุ้งอ่ะ ผมไม่รู้ลองแรกก่อน นาลอยโบลอยลมอื้อ ได้แต่มันเนอะขับไปใจปอปน น้ำอับนี่ นาลงโบลอยลง มึงอันเปล่าและอย่าผมมึงที่ลอยได้จุ้งเปลือจอยนองปราดปีชามันเป็นคนยิ่ง แต่ใจลอยได้จุ้งอ่ะหองมันใจแบบมีปีแก แหมม ไอ้นูพาบินขึ้นแหมม แบบเหมือนคุณต้องครำจุน ลองเล่ที่ไหนเปียกนาคลอยบ้องลอยล้ม ลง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  หันเปล่าหัว กาตาลอยตัวเปล่ากูตากาตาง่ายตัวกูได้ พี่เปียกได้เหรอท่านอาจารย์ยังไม่เคยสอนไม่ใช่เรียนนี้หรอก กาตาให้ตัวเรียนน้อยอาจารย์ก็เม่นจ้อนให้ พอตากูตึงตักกุ้ยกุ้ยเลียว ปอบน้อยกินกล้วยอยู่ในกรงแคว้นอยู่ป่าปามแหมโรนกกรงคอย แต่ตึงจ้อนกาตาไอ้ตัวไอ้มึงเออว่าเพื่อพุทธังกุ้ยกุ้ยเลียวธัมมังกุ้ยกุ้ยเลียวจังกังกุ้ยกุ้ยเลียวในไอ้ตัวที่ ความก็ได้เออ ที่เปียวฮักฉันแหมหยัด บาดหัวกันบาดหัวไอ้พี่นี่ <laughs> ท่านอาจารย์สอนง่ายไหมดีคะข้ามาเด้ จอนาย จอนายย่อๆได้ไปตันเผือนเหยียดแหม่มกับมังเกว่ากินมันจมแล้ว ข้ามานี่คอยอย่าเธอ ปั๊มเออ ว่าตามนะค่ะ ค่ะเออวะ นาลอยโบลอยลมนาคลอย บงลอยลม นาลอยนี่นาลอยอันเลย ไม่ใช่ปักเปิดลอยมาจากมือเนื้อ นาลอยโบลอยลมนาลอยโบลอยลม เปียกขึ้นได้เอาลูกเอา แล้วเออเออเออเอาลอยขึ้นนู่นแล้วแล้วว่าไงเปียกเออใจกว่ากว่าหัวยศแล้ว เออแล้วต้นว่ากาตาลงลบมาแล้วไหม ห่อลืมมาจูน อ่ะ พี่เปียกลงได้ยังไงจูนและเดียน ตายแล้วลืมบอกมันแม่เอ้ยแม่ ไอ้เปียกเออ แล้วถึงไหนไหนจะลงไม่ได้แล้วตุ้มขาติดมากูก่อน ตุ้มขาได้มากูรักร้อยก่อน ร้อยกลิ้งนี่ผมแมวแล้ว ไอ้เปียกตายแล้ว โยพอได้อุ่นๆกัน
ที่ออกเห็นชายล้อ ลูกบอกพ่อว่าอยากรวมห้อง
พ่อค่ะพ่อ วันนี้น้องเดือนจะได้ผัวแล้วพ่อ
เออ
ได้ผัวนี่หนุกไหมพ่อ
ไม่รู้ลูกกูไม่เคยได้ผัว กูบอกให้ไม่ถูกหรอก ทีนี้ผู้ชายสองคนนี้มันมีตัวจริงอยู่หนึ่งคน ตัวปลอมอยู่หนึ่งคน ตาดีได้ตาได้เสียลูกเลือกแล้วก็ตัดสินใจว่าลูกจะเอาคนไหน
พี่ดาวค่ะพี่ดาวเป็นไงก็ตามแต่นะให้น้องเดือนเลือกก่อนถ้าน้องเดือนมีเลือกก่อนน้องเดือนที่ยอม คุณพี่ดาวไม่ได้ว่าอะไรดิจ้าเดือน คนเราพี่กันน้องกันนี่นะมีอะไรก็ปรึกษากันได้ น้องเดือนได้สามีที่ดีพี่ก็ดีใจแล้ว คุณค่ะ คุณที่ยืนใกล้พ่อที่ชื่ออะไรเลยคะ
เธอถามใคร ถามพี่ใช่หรือเปล่า พี่มีความรักจริงพี่มีมาหลอกเธอพี่จากแต่ประมาณนครบรรจาธานีมาวันพี่จะแต่งงานไม่มีผู้หญิงนางใดทำไมพี่รักนางกับเธออีกแล้ว มันหนังจีนเลยมึงอะ ถ้าเราได้แต่งงานกัน เราจะไปอยู่ด้วยกัน เราจะรักกันตลอดไป เราจะไม่ขอทิ้งกันไปไหนไม่ว่ายังไงก็ตามแต่พี่จะพาเธอไปอยู่ด้วยกัน ไปฮันนีมูนด้วยกัน
ไปฮันนีมูนกันที่ไหน
ไปฮันนีมูนด้วยกันรักกันตลอดไป
ไปฮันนีมูนกันที่ไหนเลยคะ
บนทางด่วน
ไปทำไมอะพ่อ
ไปรถเหยียบมึงไง ทีนี้การที่เจ้ามาในวันนี้นี่เจ้านี่คือคว้าชายตัวจริง แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ค่ะ และคนล่างโน้น เกล้ากระหม่อมก็แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เกล้ากระหม่อมคือคว้าชายทินรงค์ของแท้คอยเสด็จพ่อทอดพระเนตรสังเกตแล้วท่านจะรู้เองนี่คือคว้าชายจากพระมหานครดินแดนปัญจธานีมาวันนี้นำเอาหัวใจที่แสนจะบริสุทธิ์ซื่อสัตย์รักน้องเดือนหรือน้องดาวคนหนึ่งคนใดจะแต่งงานกับพี่นี่คือคว้าชายไปจ้ะ อ้าว อ้าวนี่เหรอคว้าชาย วันนี้มึงนี่ตัวปลอมเหรอ มาหลอกลวงกันแบบนี้ไม่กลัวหัวจะหลุดจากบ่าฮะ เออเออข้าก็ตายไว้ก็รอดไปจ้ะ แกเป็นลูกใครอ่ะฮะ กระหม่อมคือลูกชายของอมาตย์ขุนพรหม อมาตย์ขุนพรหมนี่เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในเมืองของคว้าชายตินรงค์ แต่มาวันนี้ข้ารักน้องเดือนจริงไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกลวงพระเจ้าค่ะ เมื่อเห็นโฉมของเธอทางหน้าหนังสือพิมพ์ติดใจไปนอนฝัน
นี่ขนาดไม่แต่งงานกันที ขนาดยังไม่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันก็ยังหลอกฉันเลย และต่อไปจะอยู่กันได้ยังไงเดือนไม่ยอมเลยพ่อเดือนไปนอนก่อนแล้วเสียใจที่สุด
เดือน เดือนอย่าทิ้งพี่ไปเดือนอยู่ไหน เดือนของพี่ เดือนชาตินี้พี่ขาดเดือนไม่ได้ ไม่มีเดือนพี่ตายแน่เดือน พ่อไหนเดือนใต้ดินไปขุดเอาไป ไป เดือน เธอรักลูกสาวพ่อจริงไหมลูก
กระหม่อมรักลูกสาวพ่อจริงไหมเจ้าค่ะ
สัญญาและสาบานลูก
สาบานก็ได้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทินรงค์
ทินรงค์
จะรักลูกสาวพ่อ
รักลูกสาวพ่อ
รักกันให้นาน
รักให้นาน
รักให้แน่น
รักให้แน่น
รักกันเหมือนสุเทพรักเฉลิม
รัก รักกันที่ไหนอะพ่อก็ทะเลาะออกทีวีกันบ่อยครั้ง
ไอ้คนทะเลาะเราเสียค่าไฟกันอย่างนั้นแหละ เอาแน่อะไรนักการเมือง เชื่อพ่อดิ สัญญาและสาบานลูก ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักไม่คลาย
รักไม่คลาย
สุดหัวใจสุดหัวใจ
สุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใดยังส่งใจไปถึงทุกที่
แต่ว่าปีเจอไร
ปีเจอทองกับทอง
ไอ้ย่าเจอบาทหนึ่งจ้องเบิ้นว่า นายรับจ้างยังจำน้ำเลย <laughs> อีจำน้ำพัวแล้ว ไอ้ย่า
ไอ้ตองได้กับเจ้านี่ว่าโลกก็รู้อยู่มันในร้อยนะ แรกก็ไอ้ตองอยู่มันเกตึงอีนูอยู่มันจงนะ เลมาเลประเด มาเลเกได้กับจง เลมาเลประเด มาเลเกได้กับจง เกมันอยู่ในคลอง จงนั้นมันอยู่บนบก ได้กันนะคงมีโลกดอกเกได้กับจงละเอ้ยองจังเล เลว่าเลตะเดว่ากูเหมือนเกว่าน้องเหมือนจงตัวเองนึกว่ามันน้ำละน้ำเหมือนปาบน้ำละจะมาเคียงอง
ปาบน้ำละต้องได้กับจงปาบน้ำละต้องได้กับจงตกลงตกลงละโอเคโอเค เฮเฮเฮ ไอ้เคไม่ได้กับจงมันจะจัดไป
ไม่เลวเลย จากแต่ถิ่นที่พัก น่าไม่นักใจจะตรงไปนคร เออตอนแต่งงาน งามเอ้ย ไปแต่งงาน ผมจะนำพาสายตาท่านผู้ชมที่รักและเคารพ ให้กลับมาพบกันที่พระมหานครดินแดนของกำแพงแก้วอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่จะเลือกคู่ องค์ราชาลือชัยพระองค์เป็นประธานพิธีในการเลือกคู่ครั้งนี้ ทรงรับสั่งกับธิดาสาวที่ชื่อละอองดาวสกาวเดือนให้เข้ามาพบ
เออละอองดาวสกาวเดือนลูกพ่อมาทางนี้ลูกวันนี้เป็นวันที่เจ้าจะโชคดีจะได้มีคู่ชีวิตมาทางนี้ลูกพ่อ
คุณเห็นลูกดาวกราบด้วยบังคมเพคะเสด็จพ่อ
อืมโชคดีลูกละอองดาว
วันนี้ลูกจะมีการเลือกคู่ ขอแต่พระองค์อำนวยอวยพระพรชัยลูกด้วย
เออขอให้ลูกของพ่อประสบความสำเร็จในชีวิตรัก ความรัก มันไม่สู้ความเข้าใจได้หรอกลูก ความรักมันมีเมื่อยามแรกพบ อยู่กันไปนานๆถ้าเราขาดความเข้าใจครอบครัวจะแตกแยก ขอให้ลูกของพ่อได้คนที่เข้าใจและรักใคร่อยู่กันจนตายนะลูก
ขอบพระทัยเบคะ
ไปนั่งหลังพ่อลูกดาว
แก้วแต่มันป่าเหล้าโซดาน้ำแข็งไปกินร้านอื่นไม่รู้ปี้อะไร แก้วไรแก้วกินเหล้า วันนี้เราอยากที่จะเดินทางไปจีบผู้หญิงต่อไป จีบที่ไหนไปทราบกับองค์ชายครับ ในป่าทางโน้นนะยอดทอง นะข้ามผาแห่งนั้นมันจะเป็นมหานคร ริมวาริน และผู้หญิงที่นั่นคงจะสวยน่ารัก ร้อยกว่าป้า เราจีบเดินหน้าเหลือไม่เกี่ยวเนี่ยแกแต่พอตายิ่งเรากูร้องเพลงจีบเลย พ่อรักก็ คนรอมต้องมีความพอดีคุยบอกไอ้แก้วมาดิ มึงอย่าเสือกไม่ใช่เสือกครับ ผมอยากที่จะคุยให้เจ้าใจได้ฟัง มึงอย่าเสือกดีกว่าแกไป ไปบนหน้ากูไป เอากันแล้วมาเลยเราแรงเต่านี้แกว่าเสือกแล้วมึงอย่าไปกัดคอกัน มึงจำมาเลยกูเนี่ยนะที่เขาเรียกว่านายโทไม่กัดคอ กูไม่กัดก็ก็เห็นมันก่อนมึงเห็นไหมแต่ว่ากูแบกไม้ไปไปเดินไม้ไปปุกอีตายโอ่งแล้วก็โตได้ไม้ไปไหนอะจ้าอย่างจดลำเนี้ยวกว่าเออลำเนี้ยว ไม้ไปปุกนี่พอไปบ้านนู้นก็โตใส่ไม้ไปทำกันนะเบอร์กว่าเออทำกันนะกูตัดเดียวนี่ ไม่กัดกูไม่กัดพอไปบ้านนู้นไอ้บ้านนั้นไอ้ย่าไม้ไปอันหน้าทำตับจากมาอย่างเกี้ยวเลยกว่าเออทีนี้ไอ้น้องนั้นมันเห็นว่ากูไม่กัดก็เคยเนี่ยไปตึงกว้างหน้ากูจริงกันนะบ่าวเห็นก็เมียตนเปิดน้องตั้งตำบลเลย ที่อะไรมึงกัดไม่ไอ้มึงว่าเรือกว่าเออแล้วมึงโยบเรือไม่ได้สักคนที ไม่กัดกูไม่กัดนี่กู แต่จริง ไอ้ทองไม่อย่าไปควังดีกว่าเราเดินทางไปจีบผู้หญิง จีบผู้หญิงใช่ เจอผู้หญิงสวยแล้วเรา ช้าไม่ได้ เจอผู้หญิงแล้วจีบ ได้พ้นกูว่า ไอ้นี่ตายไม่รู้ตายกันรึดรึดตายกันเหมือนบาดหลวกเป็ด ป่าป้าใส่กันตายเหมือนบาดหลวกเป็ดน้องอันเจอปบก้อยจีบปบก้อยจีบกันได้ตายกันไม่รู้แต่กูกันเจ้าใจไปกูไปแล้ว ไอ้แกมึงไม่ต้องกลัวใจตามไปเลยว่าปบก้อยนะมันตายโอ้งกับปืนก้อยตามไปเลยมา
แล้วเตงเออเตงมันออกสู้นาสู้แล้วมาสู้นา วันนี้เรานั่งน้ำตาเล็ด ลูละนุย เบอร์กินเม็ด ไม่รู้ไม่นึ่งอีพึ่งน้อย ไม่นึกทีเดียวลอตเตอรี่ออกกลับมาแล้วออกกลับไป น้ำตาไหลทางช่องตานี่ ปลือละหนุ่ยเข้ามาทวงคาแจ กูจึงแวมาด้วยน้ำตาไหลย้อย คิดปลือละหนุ่ยยืมแตงสักสองร้อยก่อนอ่อนแล้ว นี่มึงแหละที่เต่ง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  ออกหายตายนี่ศูนย์หน้าศูนย์ ก็ห้าศูนย์หน้าพอหันนี่กลับไปกลับมา ปิดตัวเดียวกู
ขึ้นเรือกูยืนหนึ่งปักนะกูจบจันทรีละ แต่ตำพลือได้กลับบ้านกูเจอตัวลังคา หนังไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู้น ปล่อยแรงหลัง รำการกลั้นกว่าป้า ตุกซิ่งทำใจไรก็ต้มเหลือเป็นเออแต่แต่ออกกูเหลืองเหลืองแกกูเกลียดนักนะไอ้โตนี่ออกกี่ตายห้อง ฮอกกระใจดูนะเผื่อนกุ้งพวกเองนี่มันสนุกสนานมั่มพออยากเครียดนี่ระบบเราทำให้คลายเครียดเอาแต่กูชอบครับร้อยเจ้าเมืองเมืองนี้กันนี่ บูแรงกันได้เป็นจริงไอ้นี่เรื่องก็ต้มแปลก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 แล้วขี้โลกเผื่อนกูเครียดกูตุบยันกัน กูไม่เตะตำรวจโตว่าดิไอ้ต้องไปบ้านเราตะวัน หันเออไปบ้านเราตะวันดูก็ไปกันเลยหมดนะว่าได้ดูเจ้ายังว่าที่บ้านวะ ไอ้ไรก็ได้ดูเจ้า เนี่ยมึงไปกูโย่เฉยก็กูไม่ใจก็เห็นตัวจริงได้ดูเจ้ากูตื้อว่ามันจัดล้านปีมันจะมีแล้วจะมีไหมมีนะหันเออไปถึงไอ้โต้จีไอ้โต้ว่ามึงยืนข้างหลังนั่นเดี๋ยวกูขึ้นไปเชียร์เลยปลาบึนวะไอ้โต้ว่าเดยโดเจ้าอ่าจอยมันจีว่าได้ก่อนเลยดีเดยโดเจ้าทำไรเปรตเปรตเปห่อไม้กูกันคนลอกไอ้กูลอกเพื่อ นั่นเออกูกันว่าคุณลอกอยากอยากกูมาพลำ ถูกจริง ไม่ลาไปโต้เรื่องเกี้ยกเปื่อนลาบแล้ววันก่อนทิ้งแล้ว คนนัดกันในบาวันมันก็ออกแข็งกูก็ออกแข็ง ไอ้บาวันว่าเอาไม้นัดมาพบกันติดซาลากลางตะดนวะเรามานั่งออกกันสักวันนัดออกเออนัดออกกันสักวัน กูพอถึงเวลาวันเที่ยงแต่ไปตามนัดมันมาไม่มันจะลาดว่ากูอ่ะมันไม่มา เดี๋ยวใจไม่มานัดแล้วว่ามันนัดออกกันละอ่อนเออ แพ้เลยกู <laughs> นัดได้มาออกกันนะรำคาญนี่ตายยังละไอ้ตุกจริงเตรียมย้อนลำบากมั้งพอปัญหาบ้านเมืองมันลำบากครับสัตว์ป่าเลือดสกิดสกุยไม่ไกลได้เออพอได้ดูได้แลสมัยนี้ประชาชนเออก็ตื้อว่ากล้องแต่จะกินมันไม่ไกลมีแต่นี่ฮะกันมั่ววุ่นวายไม่ว่าจะเป็นเล่นเป็นลิ้นไม่ว่าจะเป็นหมดจังเป็นกางอาอยากสมัยนี้มันหายากบ้านเราครับต้นไม้ก็เมื่อในปลูกว่างได้กินลูกว่างได้เป็นพ้นว่างได้ผึ่งเราเมาเมื่อพอกินแล้วว่าเจ็ดแปดปีเก้าปีสิบปีแต่เวลาก่อนวีเดียวปล่องวีเดียวปล่องห้านาทีลมห้านาทีลม นับวันถ้ามีคนคนมากว่าคนปลุกรับรองได้ว่าบ้านเมืองของเราต้องร้อนไม่แต่หยบหรือจริงสัตว์ป่านี่มันน่าอยากเออ สัตว์ป่าเมืองไทยอะไรแกที่มันน่าไม่ไกลได้ขวายฮิปโปไม่ไกลมีอะไรก็ฮิปโปไม่ไกลมี ฮันเออฮิปโปนี่มันเป็นสัตว์ที่หายากมาหายาก ไอ้ร้อยฮิปโปมันจักรีดยางนะ โอ้ฮิปโปกูไปโรงพยาบาลมาโรตีนะ แกกูแต่งอะไรล่ะ มันแรงเรื่องไอ้ไรมันแต่พูดบ้าเปอ ไอ้ตุกจริง บ้าตั้งเป็น ทำใจเลยอยู่ที่เขาไปไอ้โต้นี่มันคนไม่ใจไกลบายแต่ด้วยกันไอ้คุยยอมรับไอ้โต้มรู้ไล่อย่างจริง
นายโถ
พระเจ้าค่ะที่นี่ภาคใต้ก็เราเป็นเมืองด้ามขวานนั่นไม่เป็นเมืองด้ามขวาน บ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย สิบสี่จังหวัดภาคใต้มั่มพอรู้ไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิด
ทำไม
จังหวัดกระบี่เป็นเมืองพ่อเมืองแม่ มันเมืองพ่อเมืองแม่เพื่อคุยลายกว้างว่ากระบี่นี่มีตั้งเมืองคนหญิงตั้งเมืองคนชาย
น้องนู้น้องน้องดอทนู้มึงเลย อันน้องดอท อันเป็นถึงตำรวจนู่นอยู่ตัวปอคุณตะเล่นู่นตำตัวติดดินอันไม่มันเกิดนึกว่ามันเป็นยศอันจึงจิบตำรวจอีกกาไหมอันตำตัวมึงเลยมันเด็กบ้านเราเนี่ยตำรวจกับคนเราก็เบื่อเหมือนพิษแต่เครื่องแบบ นั่นเออเพราะฉะนั้นคุณได้เป็นลูกผีคนได้ไม่ใช่ตำตัวแบบไอ้ตอง ที่มาเป็นลูกผีกูน้อยเจ็ดแหนมเจ็ดตรงผมอยู่เหมือนมาม่าบูดนั่น มันปี้ ว่ากูตรงปุ๊บมันมาม่าบูเจ็ดแม่หน้าเต้งแต่ เงินเปรตกูยิงอยู่ ไปละไอ้ไอ้พี่อันนั้นเจ็ดแม่กูยิงดูตอนนั้นก็ทำไม โกรธกันเรื่องไรล่ะไม่โกรธเพื่อมึงลองกินเลย กูว่าตัดยางกูตัดยางจางตัดยางจาง ยางกูทิพว่าเป็นหน้าโตตัด ป้ามากูเดินปัญหาปัญหาต้องปันปัญหาต้องปันกูไม่เคยเล่นสักคำหนึ่ง มาเดินเตะแล้วป้ามากูว่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแม่กูยิงด่วน ป้าไม้จับได้ก็ห้าเบิ้ลเจ็ด ปกติเดือนปัญหาเดี๋ยวมันป้าไม้หมากไม่ดีดีพี่แหลมใกล้ไม้มาปันน้ำกล้วยแล้ว ลูกจ้างอุบาทได้ใกล้มาปันกับเต่าแก่เข็มปรีด อ่ะต้องต่อจากก็มาเล่ที ฮะต่อจากก็มาเล่ทีใช่แล้วใกล้ตีปันกันแล้ววะแม่มึงนะ เปลี่ยนกันมึงว่าถ้าปืนไม่แป้งตายโอ้ไงเปลี่ยนนี่ ปืนแป้งเออถ้าปืนตกมันก็กูเจอยิงกันแล้ว ว่างนี้เตรียมเกิดเหตุการณ์ซ้ำจากวัดกว่าป้าไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้เลยเออเหตุการณ์มันตึงเครียดแล้วปืนก็ใกล้ดีมึงว่าว่างนี้มึงว่าเมื่อก่อนจ้ำเป็ดบอกจ้ำที่เบิ้ล ว่างนี้จ้ำเป็ดบอกเขตเส้นมึงว่าถ้าปืนตกตายโอ้ไงปลีดนี้ ไปเจอบ้านกูนู่นไป ฮะไปเจอบ้านกูไปจีเบ็ดบอกจ้ำรอย จีเบ็ดบอกจ้ำรอยเออปืนเนอะแนวล่ามแหม่มึงเลย กูต้องควันหักแต่นั่นกูจะยืนฟังนึกว่าปืน ที่เป็นบอกจ้ามรอยเนี่ยล่ามกันแล้วพี่อยู่ปะนั้นนะมึงวะ คนทำไมอุบัติมันมาเขียนป้ายไปติดหน้าบ้านกูไหมเขียนป้ายติดว่าเพื่อตั้งจูนท่วงรอตรอมช่วงหลัง มึงเลยมันเปลี่ยนมาบ้านกูไม่ใช่อูตรอมรถนี่ แล้วป้าป้ายไปติดเลย มึงตามเลยแต่ว่ามันป้าไปติดมากกว่ามาเพื่อตั้งจูนต้องรอตรอมช่วงหลัง มากกว่ามาเพื่อโต๊ะแกป้าป้ายไปปักหน้าบ้านในตอง ไอ้เรื่องตั้งจูนนะวะฮะไอ้เรื่องตั้งจูนเล็กไว้ เรียกกล้วยเพื่อไม่จะตั้งได้ตรงหลักเม็ด เห็นไหมปลดตั้งกำทูนนั่นนะ ท่วงรอท่วงรอบ้านกล้องมันดับดัดกันเบ็ด กันเบ็ดหลักนะก็ท่วงกับรอรถยนต์นั้นมันเสิร์นอ๋อเออจอมจวงหลัง เมียกล้องมันดับตัดก้ากางเกงแม่มึงเลย เหมือนพี่ โยเตมันเป็นมึงว่าก็ตายอกมันยังนุกเลยแกมปรีด องค์ยิ่งกับอย่าเสียเวลากาโต้กับองค์ยิ่งเราตำปรือบอกกับพี่โต คืนนี้ผู้ชายนั้นต้องมาอีกแล้วมันมาแล้วค่ะตาย ตาย ตามาแล้วคืนนี้กว่าป้าตาย ตายมาโตตายไม่ตายเสือ ถ้ามันมาแล้วมาพบกูบางทีปน มาพบไอ้แก้วบางทีวิ่งปนแต่ถ้าพบไอ้ต้องตายอ่าไอ้โต้มรู้ไอ้โต้กาใจอย่างนั้น เอาแต่ ไอ้แก้วบางทีไอ้แก้วไม่รู้จักตรงนะไอ้แก้วไม่รู้จักมึง นั่นเออไอ้แก้วมึงรู้จักไอ้ตรงนี้ไหมไม่รู้จักตาด้วยอ๋อเนี่ยมึงมองข้ามความปลอดภัย นั่นเออไอ้ต้องพอมันในเสื้อนั่น พอไอ้ต้องนี่เออเป็นในเสื้อโตโต บ้านมึงอยู่ตึงบ้านกูมึงเล่ารายละเอียดไอ้แกกว่างมั้ง ทีหลังมันได้เกรงเกรงกูมั้งโตเล่าน้องดิเล่าเล่าเล่า ปันเพื่อโตอ๋อพอก็เป็นหัวหน้าโจร มีลูกน้องงอกคนพอต้องเออมีลูกน้องงอกคนทุกอาทิตย์มึงว่าพอต้องต้องป้าลูกน้องงอกปลน วันนั้นพอไปถึงบ้านเจ้าจับพอต้องงอกกำจัง
ไอ้เนื้อมุก
แกเรียกงั้นนะพอมันมุกอี เออตรงนั้นไม่ต้องละเอียดเรื่องก็ได้ ไอ้ที่พอกูมุกอีหลายปนมาก็ได้ ทีนี้ทีนี้ไอ้โจรนี่คนมึงว่าไปตึงได้กรอกบดเออได้กรอกเบื่อ กรอกจิ้มเครื่องเออมาตึงตามพอต้อง
ลูกพี่ ลงเมื่อเอาไหม
พอต้องว่ามาแล้วลกเมื่อก็เอา พอแต่ใจอีกคนหนามานั่งจังจีบแบกตัวจีบไม่แบกกรอกบด กรอกบดร้อยกรอกบดเพลงกัน มานั่งเจ็ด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 มาตึงตามพอโต
ลูกพี่
ลกหมดเอาไหม ไอ้ที่แบกกรอกเบื่อกับกรอกบดนี่คนเดียวกันไหมคนละคนไอ้เล่งเหมือนกันก็มูกอีต่างเก่ง คนในมุงไม่อีพอต้องมาใจรับมาอยู่ในเก่ง เจ็ดไม่นาทุนละวะ ตั้งแต่โตเจ็ดไม่นาทุนละ ทีนี้ทีนี้พอต้องว่า
มาแล้วนี่ว่าเนี่ยเนี่ย เอาดังลกเมื่อเอาดังลกหมด
พอได้ใจจะก้องบ้านในกราดมายกมือไหว้หัวหน้าจน ไหว้พอต้อง
โยนขา อย่าเอาลกหมดของฉันไปเลย ไว้ฉันทำขนมขายให้ลูกไปโรงเรียน
พอต้องว่า
ไอ้เหนือน้อยไม่ต้องปล้นแล้วพวกเดียวกัน
ใช่แล้วจากก้องบ้านกับมูกีเหยียดแม่มึงเลยเหมือนปี ว่าแล้วมันต้องเหลาจุดรุ่น เปล็ดกันแต่ องค์หญิงครับโอ้องค์หญิงอ่ามันไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้ามันมาพอได้เราจะจับไม่ได้ เดี๋ยวน้องจะเข้าไปนอนตามปกติ องค์หญิงการนอนค่ะ พอมันมาปั๊บน้องจะกรีดดังๆองค์หญิงจะกรีดตรงเสียงให้เราได้รู้ค่ะจนจนอย่าลืมกรีดกัน ทำไมเด็กมันไม่มาที่จะนึกว่ากรีดเลยผมมันมาก็ดู ผมมาทำไมนู่ก็ดู
แล้ว ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นุ่มมันรถเครื่องนั้น
เสีย
มีแฮนด้วย สามบิดนี่ โรเปรตอะไรของ นะจ๊ะ
เลยค่ะ
ครับ
รักน้องจริงเลยอย่าลอกนะ
ไม่ลอกถ้าไม่ปลาดเครื่องในพระลูกรัง ว่าเขาว่าชอบกูจะไม่ลอกเลย
นะ
จ๋า น้องจ๋า
ค่ะ
พี่จะขอบอกน้อง พี่รักน้องจริงพี่จะเปรียบตัวของน้องเนี่ยเหมือนปลาทูหนึ่งหนึ่งตัว
เปรียบตัวน้องมันปลาทู
จ้า ถ้าพี่ได้ปลาทูตัวนี้ตัวนั้นนั้น พี่จะพาไปใช้ในถาดที่น้ำมันร้อนๆตั้งให้สุกให้กรอบเดี๋ยวยกลงมาใส่จานแล้วพี่จะกินให้หมดเลย
ไม่ความว่าอะไรอะ
ไม่ความว่าไม่ตอดทิ้งไง ว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวก็อดไม่ได้กินละว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้ายโอ้ยลูกอมโอ้ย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 ลูกชิ้นใหม่ดิอ้าว ใช่ไม่ตีก็ได้เลยอุ้ยดึกเลยอ่ะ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  เออ แอมอันอยู่กูกันนี่ ไหนไหนไหน
ค่ะ
คำพูดนี่เก่งมากเลยพี่จำได้ทั้งปีแล้ว ถ้าน้องไปอยู่กับพี่เนี่ยน้องอยากได้ได้พี่ยกให้น้องหมดเลย
จริงนะ
จริงจี
ไปอยู่อะนะ
ไปอยู่อะจี
หันพี่ไปไปไหนไปที่
อ่ะ ใช่ กูเจ็บตดจน นะ
ค่ะ
ถ้าน้องอยากได้ได้พี่ยกให้น้องตู้เย็นพี่ยกให้น้อง ทีวีพี่ยกให้น้อง รถมอเตอร์ไซค์พี่ยกให้น้อง
ยกให้วันไหน
วันที่น้องย้ายบ้าน
ของใครอ่ะ
ของน้องอะนะ
อ๋อ
พี่ยกขึ้นรถให้ แต่ของพี่ยกไม่ได้ไหนว่าพี่อยู่วัดเออ นี่ที่มาก็ดูที่ยิงมานี่อ้าว ใกล้เจ้าไหม อัน นะ
ค่ะ
ช่วยมากเลย ไอ้นุ่นมึงยับมาเลยดิ ช่วยกูลงจีบเลย แม่เอ้ยถึงมึงจีบได้กูปิดปากไตเรียงว่าบ้าน อย่าต้องประมาทอย่าดูโต๊ะกูไม่เคยจีบใครแต่ว่าหลังตีดู <coughs> รู้เป็นไหม <coughs>
ฮัน ไอ้ไร เดี๋ยวตั้ง คือ คือ ตัวเป็น ไอ้ไร ฮัน คือ
ไอ้ไรอะคะ
คือ ฮันไอ้ไร
พูดอะไรกับพูดมาตา
นมัสการเนาะ จีบยิงเอาไว้ตั้งตาน อ้าว น้องสาว
ค่ะเลขเลขกับเลขมาเลย
พี่อยากตามน้องวัน พี่เจอไรห้อง
ไอ้ฉันปลูโรละครับพี่เตง
อืม ไอ้ไรหนูจำน้องกัน
ชื่อเตงนะคะ
กับตึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้คือ เป็น อ่ะ
พูดได้ค่ะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมไม่ตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต